ติด ยิ้มนี้แมงไงต้องเฮ้ยไร แม่งปวดล่วงตีกูยิ้มกูยิ้มมาได้กูเกี่ยวตอม กูเที่ยงตายไอ้แก้วนังนู้นที่กวนตายโอ้ แม่งกูเกี่ยวตอมมากกว่ากูยิ้มไม่ได้ ไอ้แรกอะกูตอบมันนางไปแต่ แม่บอกใครใครไม่ใช่อันบอกกับกูประมิกู ตายแล้วเราเด็กตำรวจกูตายอง แม่ยกอีตายอยู่กันลำโพงอย่างแม่รัดวงรัดดวงโลแล้วกู ไอ้ด้วย อย่างไรบ้าง หลังมีไง หลังเขาอะ พอเป็นไหนจริงนี่แหละใจจะเพื่อน นายอันนะ ลูกเศร้าเต็มเศร้าจะยึดเลยปีนี้ มาตามนะได้กันให้ตู้ตรงลูกไอ้ดีน้องเออกูคนไม่ความรู้นี่กูกว้างเพลนะเพียมึงว่าปลื้นนายตู้นะกูส่งโลกดีอยู่แล้วแต่พอกูส่งโลกแล้วมึงอย่าแต่เรียงเรายิงเข้าตู้เฮ้ย หอกนอกเส้นเสียเวลาจะโยนอยู่แล้วรู้ยัดแม่ได้แล้วเลย นี่ไม่ความว่าพอล่วงว่าไรโบเราว่าตามอาจารย์ว่าไรโบตื้อว่าตามนะครับ มันตึนว่าไรเราว่าตามหมดว่าตามหมดส่งโลกไอ้ดีตู้ <coughs> มันเลยแกไอ้ตู้ส่งแล้ว เดี๋ยวตะลุกพอไม่เอาที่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 อันนั้นปั่นพื้นขึ้นแล้ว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  มันเลยแกไอ้ตู้ส่งมาแล้ว เดี๋ยวตาจันไม่ได้เริ่มที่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 ฮ่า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 อ๋อมันบ้ากันหมดต่างรัฐแล้วจ้าจันแล้วอ๋อมันบ้ากันหมดต่างวัดแล้วจ้าจันแล้วอ๋อมันบ้ากันหมดต่างวัดแล้วจ้าจันแล้วอ๋อมันบ้ากันหมดต่างวัดแล้วนี่จันแนว ไอ้เข้มึงอย่าเร็วเร่งที่กูไม่ทันนี่ กูบังเบี้ยวสินี่เร็วเร่งที่ มันนี่โตกันมั่งแล้วแล้วนั่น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 บ้ากันหมดต่างวัดแล้วจริงอ่ะจ้าจันแล้วมากันหมดต่างวัดแล้วจริงอ่ะจ้าจันแล้วมันบ้ากันหมดต่างวัดแล้วจริงอ่ะจ้าจันแล้วอ๋อเดี๋ยวจะแนวไอ้เข้อย่าเร็วเร่งที่ กูบังเบี้ยวนี่เบื่อกันได้มัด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  แม่มแบบนี้เคยเร่งได้เร่งเอากันเลย เออ แม่มกูก็แม่ลบเลยอู้บังเบี้ยวกูโชกูแบบนี้วันหน้าอยู่ตานี้แหละ กูโชกูแบบนั้นแล้วมันจัดดีนี่ เนี่ยแหละพี่น้อง ศาสนาพุทธเราแต่คนไม่กล้าวัดเพราะไอ้คนปันนี้แต่มาโย มาเด้อกันมัด ยิ้มยี่แม่ม อืมยิ้มเจียงโป้ง อืม เฮ้เฮ้เอาทิ้งเราตอนนั้นเฮ้เฮ้เฮ้เอาทิ้งเราตอนนั้นเฮ้เฮ้เฮ้เอาทิ้งเรานั้นเฮ้เฮ้เฮ้เอาทิ้งร้อนชัดเฮ้ยชัดเฮ้ยชัดชัดเฮ้ยตายโหงกันแล้ว เบื่อกันหมดแหละเบื่อกันหมดแหละเบื่อกันหมดแหละเบื่อกันหมดเลยมันนี่โตกันแล้ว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  เฮ้ย ฮือฮือ ฮือ ฮือ ไอ้กู ไอ้กระเจี๊ยบปริจับไอ้กูไอ้กู โอ้ โอ้ อย่างตัวหนึ่งเลยนะอย่างตัวหนึ่งเลยนะ ไม่ไปก่อนนะไม่ไปก่อนนะ จัดจัดปริไตกูไอ้กู หนึ่งถึงสามจะรู้ปนไหน หนึ่งถึงสามจะรู้ปนไหน หนึ่งหนึ่ง สอง สอง ยิงเลยครับ เหยียบแม่มเร็ว หันวอนอนุ่นกู เนี่ยนั่นแหละกูยิงตัวแต่เบลอเบลอ
เลย กูว่าตัดยางกูตัดยางจังตัดยางจัง ยางกูทิพว่าเป็นนาโตตัด ป้ามากูเดินปัญหาปัญหาตรงปันปัญหาตรงปันกูไม่เคยเล่นนักคำหนึ่ง มาเดินเตะแล้วป้ามากูห้าเบิ้ลเจ็ดเจ็ดไหมกูยิงด่วน ป้ามาจะได้ก็ห้าเบิ้ลเจ็ด ปกติเดินปัญหาเดี๋ยวมันป้าไม้มากไม่ดีดีพี่แหลมใกล้ไม้มาปันน้ำกล้วยแล้ว ลูกจังอุบาทได้ใกล้มาปันกับเต่าแค่เอ็มเปรต อะต้องต่อจากก็มาเล่ที ฮะต่อจากก็มาเล่ทีใช่แล้วใกล้ตีปันกันแล้ววะแม่มึงนะ เปลี่ยนกันมึงว่าถ้าปืนไม่แป้งตายโอ้ไงเปรตนี่ ปืนแป้งเออถ้าปืนตกมันบอกว่ากูเจอยิงกันแล้ว ว่างนี้เตรียมเกิดเหตุการณ์ซ้ำจากวัดกว่าป้าไปไม่ได้เลย ไปไม่ได้เลยเออเหตุการณ์มันตึงเครียดแล้วปืนก็ใกล้ดีมึงว่าว่างนี้มึงว่าเมื่อก่อนจ้ำเป็ดบอกจ้ำที่เบิ้ล ว่างนี้จ้ำเป็ดบอกเกเส้นมึงว่าถ้าปืนตกตายโอ้ไงเปรตนี่ ไปเจอบ้านกูนู่นไป ฮะไปเจอบ้านกูไปจีเบ็ดบอกจ้ำรอย จีเบ็ดบอกจ้ำรอยเออปืนเนอะแนวล่ามแหม่มึงเลย กูต้องควันหักแต่นั่นกูจะยืนฟังนึกว่าปืน ที่เป็นบอกจ้ามรอยเนี่ยล่ามกันแล้วพี่อยู่ปะนั้นนะมึงวะ คนทำไมอุบัติมันมาเขียนป้ายไปติดหน้าบ้านกูไหมเขียนป้ายติดว่าเพื่อตั้งจูนท่วงรอตรอมช่วงหลัง มึงเลยมันเปลี่ยนมาบ้านกูไม่ใช่อูตรอมรถนี่ แล้วป้าป้ายไปติดเลย มึงตามเลยแต่ว่ามันป้าไปติดมากกว่ามาเพื่อตั้งจูนต้องรอตรอมช่วงหลัง มากกว่ามาเพื่อตู้แกป้าป้ายไปปักหน้าบ้านในตรง ไอ้เรื่องตั้งจูนนะวะฮะไอ้เรื่องตั้งจูนเล็กไว้ เล็กไว้เพื่อไม่จะตั้งได้ต้องหลักเม็ด <laughs> เห็นไหมปลดตั้งกำทูนนั่นนะ ท่วงรอท่วงรอบ้านกล้องมันดับดัดกันเบ็ด กันเบ็ดหลักเนี่ยก็ท่วงกับโรรถยนต์นั้นมันเสือนอ๋อเออจอมจวงหลัง <laughs> เมียกล้องมันดับตัดก้ากางเกงแม่มึงเลย เหมือนปี้ โยแต่มันเป็นมึงว่าก็ตายอกมันยังนุกเลยแกมปรีด องค์ยิ่งกับอย่าเสียเวลากาโต้กับองค์ยิ่งเราตำปรือบอกกับพี่ทอง คืนนี้ผู้ชายนั้นต้องมาอีกแล้วมันมาแล้วค่ะตาย ตาย ตามาแล้วคืนนี้กว่าป้าตาย ตายมาโต้ตายไม่ตายเสือ ถ้ามันมาแล้วมาพบกูบางทีปน มาพบไอ้แก้วบางทีวิ่งปนแต่ถ้าพบไอ้ทองตายอ่าไอ้โต้มรู้ไอ้โต้ก็ใช้อันนั้น เอาแต่ ไอ้แก้วบางทีไอ้แก้วไม่รู้จักตรงนะไอ้แก้วไม่รู้จักมึง นั่นเออไอ้แก้วมึงรู้จักไอ้ตรงนี้ไหมไม่รู้จักตาด้วยอ๋อเนี่ยมึงมองข้ามความปลอดภัย นั่นเออไอ้ต้องพอมันในเสื้อนั่น พอไอ้ต้องนี่เออเป็นในเสื้อโตโต บ้านมึงอยู่ตึงบ้านกูมึงเล่ารายละเอียดไอ้แกกว้างมั้ง ทีหลังมันได้เกรงเกรงกูมั้งโตเล่าน้องดิเล่าเล่าเล่า ปั่นเพื่อโตอ๋อพอก็เป็นหัวหน้าโจร มีลูกน้องงอกคนพอต้องเออมี